โรงเรียนโนนกราดสามัคคี ตั้งอยู่ที่บ้านโนนกราด หมู่ที่ 2 ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 138 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โดยมีนายอมตศาสตร์ แพงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนกราดสามัคคี การประเมินผลงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนโนนกราดสามัคคี ได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. มาตรการการป้องกัน โรงเรียนโนนกราดสามัคคี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้อง โรงเรียนได้กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มีการจัดสภาพแวดล้อม การสอดแทรก เรื่องโทษของบุหรี่และแอลกอฮอล์ในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายการเรียน ดูแลช่วยเหลือในด้านวิชาการ การเรียน ปัญหาการเรียนในห้องเรียน การรับผิดชอบแก้ไขช่วยเหลือและให้คำแนะนำ 2. ฝ่ายการงาน ดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียน รักษาทรัพย์สมบัติในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน และป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในห้องเรียน 3. ฝ่ายกิจกรรม จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ในห้องเรียน และในระดับชั้น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มั่วสุมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในห้องเรียน อาคารเรียน และบริเวณมุมอับ เช่น ห้องน้ำ แหล่งมั่วสุม ดูแลเพื่อนหากมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือพฤติกรรมเสี่ยง แจ้งครูที่ปรึกษาเพื่อแก้ไขต่อไป 2. มาตรการการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียน SDQ ข้อมูลการเยี่ยมบ้านของนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ของนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่ม มีรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด ในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ของระบบคาทัส ครูเวร ครูประจำชั้น บุคลากรทุกท่านมีหน้าที่สอดส่องดูแลมิให้มีการเสพ การนำสารเสพติดทุกชนิดเข้ามาในสถานศึกษา โดยถือเป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการและรายงานผู้บริหารทุกครั้ง ครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน มีหน้าที่รายงานผลตามโครงการโรงเรียนสีขาว มีคณะกรรมการนักเรียน มีหน้าที่สอดส่อง ป้องกันสารเสพติดในสถานศึกษา เชิญโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มาตรวจปัสสาวะของนักเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนสำรวจนักเรียน แยกประเภทเป็น นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มที่ติดสารเสพติด กลุ่มทดลองแต่ไม่ติด กลุ่มที่มีพฤติกรรมมีแนวโน้มที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติด และกลุ่มปกติ สร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายในสถานศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้องว่า ผู้ที่ติดสารเสพติดเป็นผู้ป่วยที่ต้องการการบำบัดรักษาที่ถูกต้อง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ประสานกับครอบครัวให้มีส่วนร่วมในการดูแล แก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ส่งต่อบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อรับการบำบัดรักษาทั้งทางร่างกายและจิตใจ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ครูเวร ครูประจำชั้น ตลอดจนเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคน มีหน้าที่สอดส่องดูแลมิให้มีการเสพ การนำสารเสพติดเข้ามาในสถานศึกษา โดยถือเป็นหน้าที่ที่ต้องดำเนินการและรายงานผู้บริหารทุกครั้งเมื่อทราบ จัดให้มีกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดภายในโรงเรียน เช่น กีฬาสี เข้าค่ายธรรมะ ลูกเสือต้านยาเสพติด จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับโทษของสารเสพติดและอบายมุข ครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียนมีหน้าที่ที่รายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการโรงเรียนสีขาว คณะกรรมการนักเรียนมีหน้าที่สอดส่องดูแล ป้องกันสารเสพติดในสถานศึกษา เชิญผู้ปกครองนักเรียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือ และหาแนวทางป้องกัน แก้ไขปัญหาร่วมกับโรงเรียน พัฒนาแนวทางและสร้างความเข้าใจนโยบาย และการจัดกิจกรรมส่งเสริม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ประกาศนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน จัดทำแผนงานโครงการ กิจกรรม แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดการประชุม นิเทศกำกับติดตาม ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โดยเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม ได้แก่ หน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนในเครือข่าย สถานีตำรวจภูธรสีคิ้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองหญ้าขาว อาสาสมัคร เครือข่ายผู้ปกครอง ศาสนา นักเรียนแกนนำ และชุมชน กำกับนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานจากการจัดกิจกรรมส่งผลดีต่อนักเรียน สถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนดังนี้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจถึงโทษพิษภัยของสารเสพติด ห่างไกลจากสารเสพติด สื่อลามกอนาจาร และพฤติกรรมความรุนแรง และชุมชนผู้ปกครองมีความพึงพอใจให้ความร่วมมือในการป้องกัน ดูแลช่วยเหลือนักเรียน คณะผู้ดำเนิน โครงการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนโนนกราดสามัคคี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ